สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นทาชินะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ ยี่สิบเก้า ดาวนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเนาะฝั่งเรานี่มีตัว true damage สองตัวนะครับทำไมหยิบอย่างนี้มานะเอาทาชิมา off ฝั่งตรงข้ามนี่มีอาญานะครับผมก็เลยเอาทาชิมา off เนาะเกมนี้โชคดีด้วยนะครับเจอเป็นทางของทาร่า offlane เนาะเพื่อนๆก็น่าจะเอามายืน ยืนกับอ่าทางของไอ้นี่อะไรน้องอาญานะครับ มันมีซานิสบอสแมปด้วยเพื่อนๆดูทรงเกมนี้ก็น่าจะออกตัดเลือดนะครับ ผมเอามาเล่นคู่กับมาลอดเลยนะเพื่อนๆเหมือนมาลอดจะลงมา ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราได้ตัดเลือดอะดีขึ้นเยอะ โอเค ค่อยๆเล่นก่อนนะครับ เกมนี้มีซาต้าดิ ซาต้าเกมนี้บินบินขึ้นง่ายอยู่ แบบง่ายจัดๆเลยนะ โอเค ขอเวลหน่อยเพื่อน โอเคกลาง เหมือนจะมีไฟนะผมว่า เล่นไหมล่ะ โอเคได้อยู่นะครับ มาหลอดปาดค่อนข้างแรงนะ มาปาดคู่กับผมเนี่ย แล้วผมเล่นโดดให้เนี่ย เผื่อผมอาจจะโดดเล่นก่อนมาหลอดนะ เอาจริง โดดคู่อะ จริงๆทาชินี่เป็นน้องมาหลอดนะเนี่ย รู้เปล่าเพื่อนๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวชิ้นต่อไปออกตัดเลือดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ แต่จะพลาดหรือเปล่า ซานิสเหมือนจะสับ ไปรับได้ไหมเนี่ย รับได้นะผมว่า เมื่อกี้ผมสี่พอดีนะ ไฟก็เลยเล่นค่อนข้างง่ายอยู่ โอเค เหยียบได้ โอ้โห แต่ฟิกพอดี เสียดายจัด เฮ้ย แต่ได้อยู่นะ ยสุเก็บสวยจัด เหมือนทาร่าจะไปอยู่กลางปะ โอ้จะลาดผมนึกว่าอยู่กลาง โอเค เจ็บอยู่ รอก่อนเพื่อนๆ เฮ้ย หมดหรือเปล่า สโลว์ละ โอเค ได้อยู่นะ โอ้โห ดีนะเมื่อกี้ตามเราสุดนะครับ เกมนี้ทาชิอาจจะเล่นง่ายนิดนึงทาชิมาหลอดเนี่ย เอามาดาร์ฟแก้อาญานี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมบอกเลยถ้าถ้า mage เป็นอเลสเตอร์นะผมบอกเลยว่าไม่ต้องเล่น เอาจริงอันนี้พูดตรงๆเลย ผมเคลียร์คลิปนิดนึงนะครับ คีร่าเอาไหวปะเอาไหวอยู่แล้วนะตรงนี้สบาย ซานิสมา <laughs> ซานิสถึงก็ต้องหนีนะจริงๆก็ ulti หมดนั่นแหละไม่มีอะไร skill หมดแล้ว ulti ก็หมดนะ เพิ่งมาโอ้โหโดนจัดโดนหนักเลย จะเล่นผมอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆมันก็เกินไปทาร่า เฮ้ยโดนปะนะอุ้ยซาต้ามันก็ ช็อกสวยอยู่เอ้าเหี้ยตาย คุณพระ ตายปะนะโอเคตายเหอะ เอ้าอาญาตายด้วย โอเคหมด <laughs> หมดเลยนะครับผมซานิสไม่ได้มาเอาซานิสตายไปตอนไหนวะนะ กูจะเสียบนไหมเนี่ยโอ้โหเสียบนหรือเปล่าวัยรุ่น โอ้โหแล้วคลิปหมดหวานช่ำ ผมยังไม่ได้ตัดเลือดเลยนะเอาจริง แต่ได้กลางก็คุ้มแล้วผมกลับนิดนึงครับยังไม่ได้ตัดเลือดเลย โอเคกลับนิดนึงเนาะเพื่อนๆ จริงๆเกมเนี้ยผมคิดว่าน่าจะออกล็อกชิวนะ ผมว่าออกล็อกชิวดีกว่า ผมขึ้นเป็นดาบแดงแล้วออกล็อกชิวดีกว่า ผมไม่ออกไอ้นี่นะดาบดาบถึกของ fighter อะ ผมว่าจะเอามารับมารับแทนมาหลอดนิดนึง เรียบร้อย มีตัดเลือดและฮิวไม่ค่อยขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เอลสูจะมาล่างไหมที่ผมเล่นบนให้ วิบมาละวิบมาล่างละ ผมว่าได้ได้เอาจริง ต้องได้ โอเคสวยอยู่เนาะได้ปอมล่างด้วยนะครับ บนสามใช่ไหมผมกลับดีกว่าวะ กลับแล้วอยู่มากลางเนาะ ทรงมาดีอยู่นะฮีโร่เราค่อนข้างโอเคอยู่หยิบดาบแก้มาโอเคอยู่ดีนะซาต้ายังไม่ช่ำนะเพื่อนๆจริงๆเกมเนี้ยซาต้าคือบินบินง่ายมากเนาะ เพราะเราไม่มีตัวขัดซาต้าเลยนะครับ ซานิสอยู่กลาง จะเทรดกับผมปะวะ ซานิสค่อนข้างแรงนะเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปเนาะ โอเคได้ดาร์กละ จริงต่อก็ได้ ก็คือไม่มีใครช่วยตีเลย โอ้โหเกินไปวัยรุ่น ซาต้าอยู่ตรงกลาง ล่างสามเลยนะครับจริงๆไปทำล่างก็ได้นะ ค่อยๆเล่นก่อนเนาะ อิงนิสอยู่บน ปาดได้ปะ ไม่ได้เพื่อนยังไม่เล่น โอเคไปเคลียร์ล่างก่อนดีกว่าวะ ตังค์ไม่ค่อยมีนะตอนนี้ เอาแค่อยู่นี่หว่า โอเคโหกีล่าเกือบตายเนาะโหแม่งแบบแรงจัดนะ ซานิดแรงมากนะเพื่อนๆอุ้ยโหมาหลอดโดด โอเคได้หนึ่งอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเล่นแล้วปะ โหไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อน ยิงนิดอยู่บน ถ้าผมกลับ โอ้โหอาญาเจ็บจัด กลับนิดนึงนะครับผม จะได้ดาบแดงละคือช็อตดาวมาไม่คุ้มแน่ๆแล้วบนไปแล้วนะโอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ย ประมาทแล้วนะผมว่าอันตรายนะทีมตรงข้ามเนี่ย เอ้าเชี่ยตกใจ เอ้าแล้วตกลงผมผมแย่งเราเหรอ โอ้ สาหัสจริงไม่จริงนาง โอ้โหไม่ตายด้วยเพื่อนๆโอ้โห โดนอยู่ปลายๆสวยอยู่ โอเคได้อยู่โอ้ เก็บสแตทไม่ได้เสียดายจัดโอ้โหไม่ต้องถอยแล้วสองตัวนี้ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้ฟิกเลยผมจะตายถอยเลยนะครับผม เอาไอ้นี่ไม่ถึงว่ะ เอาวิบไม่ถึง เฮ้ยมีคนเล่นตำแหน่งผมว่ะเอาจริง จริงๆเรามาไฟก็ได้นะครับไปแยกดันไม่ได้ป้อมเลยนะ ก็จะตายเองด้วยเนาะเพื่อนๆ วุ้ยมาหลอดปาดแรงจริงโหเรียบร้อยหยิบมาหลอดมาแก้โอ้โหหวานฉ่ำ น่าจะได้ป้อมแล้วนะครับแต่น่าจะจบไม่ได้วะ เกิดสองด้วย ซาต้ายังอยู่นะช็อตนี้ หมดนะคลิปหมดนะครับ ถอยดีกว่า จริงๆถอยมาเอาไอ้นี่ก็ได้นะเอา dark นะ โอ้โหผมตาย อะไรเนี่ยอาการออกแล้วผมว่า อุ้ยเชี่ยมาหลอดโดนเทรดอีกแล้ว โอเคได้อยู่โหแล้วเกือบล่วงนะ อูซาต้าบินเก็บหมดเลยปะเนี่ย อุ้ยโหต้องถอยวะวิบ เดี๋ยวจะตายหมดซะมีคนขี่คออยู่ จริงๆมาเอา dark ได้นะ ผมว่าจะฝืนเลยดีกว่าวะเดี๋ยวจะแพ้ เดี๋ยวได้ล็อกชิวแล้วน่าจะเล่นง่ายขึ้นใน fight ใหญ่ๆ โอเคถ้าเรา fight ชนะรอบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะผมว่า แต่มันจะไหวหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ มามามา โอเคซานิสอยู่ล่างนะครับ ผมยังไม่มี flicker วะแต่น่าจะเล่นได้อยู่ ตะปบไปหนึ่งตายปะนะ เรียบร้อยล่วงเลย หวานฉ่ำได้มาตัวหนึ่ง โอเคตายอยู่ โอเคหมดโหเก็บมาสามตัวแรงอยู่เหมือนกันนะสำหรับทาชินะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับทาชิในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆถือว่าทีมเราด้ามาค่อนข้างโอเคเนาะแต่ว่า ก็แอบแอบพลาดหลายช็อตอยู่นะผมว่าเกือบแพ้เหมือนกันนะครับ เอาเหอะยืนไหวก็ไหวเหอะ true damage สองตัวเพื่อนๆโอเคสามสิบดาวแล้วนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย